ค่ะสวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนกับพบกับสาวไทยในอเมริกาแล้วเด้อจ้า บ่แล้วนะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าล่ะจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังจ้ามา มาเฮ็ดสปาเกตตีจ้า พอดีไปซื้อของเพิ่งมาก็มีเวลาได้ถ่ายก็บ่ได้ถ่ายโดนแล้ว ก็จะให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะว่าเฮ็ดหยังครัวอาจจะรกรกเลยจ้า ก็เฮ็ดซอสแล้วจ้าผัดซอสผัดหยังเรียบร้อยนี่ล่ะเราก็มาต้มนี่จ้าผัดต้ม ต้มเส้นสปาเกตตีเนาะ ต้มประมาณแปดนาทีจ้ะ อันนี้เฮาก็มีซอสจ้ะก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะว่าไปซื้อซอสหยังมาเฮ็ดซอสเรียบร้อยแล้ว คือว่า ใช่ว่า ใส่ซอสมันจะมีซอสยี่ห้ออ่า ที่เฮากินบ้านเฮาเนาะ อาจจะมีบ่มีก็บ่รู้แต่ว่ายี่ห้อนี้จะกินอาจจะเป็นของถูกจักหน่อย ก็เป็นยี่ห้อนี้จ้ะสปาเกตตีจ้ะ อันนี้ซอสด้วยจ้ะแล้วก็เฮามาหั่น หอมหั่นกระเทียม หั่นหอมหั่นกระเทียมแล้วมาผัดใส่แล้วก็ใส่ซอสลงไปใส่เนื้อไอ้ เนื้อสับด้วยจ้ะเราจะใส่เนื้อสับเนาะ ผัดไปเรื่อยแต่ว่าอันนี้ว่า กับข้าวไทยสิไปเฮ็ดกินอยู่หม้องเฮ็ดงานจ้ะก็จะมี ผัด ผัดกึนกึนไก่ แล้วก็ ผัดใส่อ่าพริกหยวก ก็หั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะก็หั่นกึนเรียบร้อยแล้ว จ้ะเห็นมาจ้ะพี่น้องจ้ะ หั่นกึนเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันเนาะ ว่าจะเฮ็ดจั่งใดว่าจะผัด ผัดพริกหยวกบ้านเฮาละจ้ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเด้อจ้าว่าจะเฮ็ดจั่งใดแหน่คือว่าอันนี้จะถ่ายเบิ่งคือขั้นตอน เรียบร้อยก็ว่าบ่อยากจะหั่นผักหั่นหยังทุกคนก็หั่นผักไปแล้วแล้วแต่ผู้ใดมักแบบใดทรงใดหั่นผักหั่นเนื้อหั่นไก่ ก็ทุกคนก็หั่นเป็นอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวจะไปผัดให้เบิ่งนะจ้าว่าเฮ็ดหยังแหน่เพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ด อ่าวิดีโอช่วงก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์จะได้ถ่ายทุกคนเบิ่ง ก็ให้ทุกคนไปติดตามได้จ้าติดตามให้ดูให้ได้นะคะ ก็ต้มไปเรื่อยๆเลยจ้าต้มให้จนเส้นมันอ่อน เส้นมันนุ่มจ้า ใกล้แล้ว ก็ได้ที่แล้วจ้าที่นี้เราก็ไปเตรียมอันนี้จ้ะ กระจาดตะแกรงที่มีรูจ้ะหม้อเปล่าจ้ะมา เทใส่น้ำปิดไฟเนาะ แล้วขอชิมเบิ่งเสร็จกันได้จ้าว่าสุกยัง อุ้ย สุกยังเนาะเนาะ อืมก็พอดีสุกแล้วจ้า พอดีสุก ก็ฮ้อนมือได้จ้าก็ค่อยระวังเฮากับเอาผ่านเนาะผ่านอยู่ เอาไว้ โอ้ฮ้อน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  การระวังกันเอาด้วยจ้ะมันห่อนอีหลี เดี๋ยวขอเปลี่ยนตะแกรงดีกว่าเพราะว่าตะแกรงนี้มันอ่อนไปจ้ะ ขอเป็นตะแกรงใหม่ดีกว่า เป็นตะแกรงนี้ดีกว่าจ้ะเพราะว่าตะแกรงนี้มันหนากว่า เท่ากับยานมันจ้ะ อันนี้จ้ะโอเค ปลอดภัยกว่าจ้ะ ตะแกรงแบบนั้นตะแกรงบ้านเฮาเวลาผักกะจ้ะ โอเคจ้ะบ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะได้เรียบร้อยละ เด็ดน้ำเลยจ้า เทลงหม้อขึ้นไป โอเคน้ำที่เหลือเขาก็ไปทิ้งจ้า อันนี้คือจะใส่เนยแล้วจ้ะ ใส่เนยบ่ให้มันน่ะแข็งโตเสร็จมันแข็ง ใส่ลงไปเลยแล้วก็คนจ้ะคน มันสุก มันหอมจ้ะมันหอม ใบเสร็จมันจับโตแข็งเนาะเบิ่งกันเนาะ เสร็จแล้วจ้ะเราก็สิมาตักซอสนี่จ้ะใส่หม้องนั้นใส่หม้อผสมกันเลยจ้ะ ปกติเขาจะกินแยกเส้นแยกน้ำแต่ว่าแฟนเราเป็นมักแบบ ผสมคลุกไปเลยจ้ะ เราจะขอผสมเลยจ้ะเด้อ ห่อนห่อนห่อนอีหลี บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะว่าเฮ็ดสูตรจั่งใดก็ กดเบิ่งเอาว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่ก็เรียนรู้ไปเองเพราะว่าปกตินี่ก็เฮ็ดเองเห็นเขาเฮ็ดมาก็ เบิ่งใน YouTube แหน่ก็เฮ็ดตามสูตรเฮาแหน่ ก็ ที่ว่าสูตรคือจั่งใส่ซอสนั่นแหละจ้ะกระปุกหนึ่ง แล้วก็ เส้นสปาเกตตีจ้ะ ห่อหนึ่ง เท่ากับมาลวกกับมันสุกคือจั่งเห็นนั่นแหละ นี่ก็สุกแล้วเด้อจ้ะนี่ให้เบิ่งเนาะ ใกล้ๆจ้ะ ตักไปเลย จะเทก็ได้แต่ว่ามันร้อนยังบ่ทันได้เทตักไปก่อนจ้ะตักไปก่อน ตักให้มันหมดอะจ้ะ โอเคเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะเขาเทใส่หม้อเรียบร้อยแล้ว ก็ตัดตอนนิดนึงกับว่ากันเด้อจ้ะ เขาก็สิมานี่จ้ะคลุกนี่เข้ากันเนาะเห็นบ่จ้ะ คลุกเข้ากัน จ้ะ จะกินไหมจ้ะน่ากินบ่ อืมเส้นก็จังเส้นข้าวปุ้นบ้านเฮาแหล้วเนาะ โอเค คลุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ สปาเกตตี้ของโปรด กะใส่เนื้อสับแต่จ้าเขาบดมาแล้วเนื้อบด เนื้อบดกับประมาณหนึ่งกิโลจ้า จากกิโลหนึ่ง จ้าได้เห็นจ้ะ น่ากินไหม โอเคขอพักไว้ก่อนจ้าพักไว้ก่อนเดี๋ยวจะทำอาหารต่อไปตอนเที่ยงนะคะ ก็มาบ้างจ้า ขอโทษหลายๆจ้าขอโทษกล้องหลุดมือ <laughs> กะมาเบิ่งจ้าว่าเฮามีเฮ็ดหยังตัวนี้ กะจะผัดนี่จ้าจะผัดอ่า กึนจ้า เฮาจะใส่กระเทียมนะ หอมกระเทียมกระซับไว้แล้วเนาะจ้าพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมสับแล้วแล้วจ้า ก็จะมาเฮ็ดต่อ ก็ตั้งไว้กันจ้า ผัดให้สุกเลย ให้มันสุกๆน่ากินน่ากิน จ้าสปาเกตตี้เขาก็สุกที่โอ้ยแม่นหยังนอกกล่องนี่เนาะคือจังมาหลุดมือดีแท้เนาะ เห็นบ่จ้าทุกคน กล่องมันบ่ค่อยดีไหมมื้อนี้เป็นหยังมื้อนี้มันอารมณ์บ่ดีมั้ง สุกแล้วเฮาก็ใส่นี่เนาะ โอ้ยหลายแท้เนาะ ใส่เกินไม้ลงไปเลย เห็นบ่จ้าเห็นบ่ ผัดให้สุกเด้อจ้ะ ก็เบิ่งกันต่อจ้ะ ค่ะมังหันก็ใส่น้ำตาลไปแล้วเด้อจ้ะใส่นิดเดียว ใส่ช้อนชาเดียวจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยจ้ะช้อนชาหนึ่ง ใจใส่สามจ้ะบ่ปิดใส่สาม หนึ่ง สอง สามพูนๆนะจ้ะใส่พูนๆเต็มๆขาดไปได้จ้ะคือน้ำนิดหน่อย ค่ะ แซ่บเนาะ อุ้ยผัดผัดผัดผักจังเนาะ ผัดพริกหยวก ใส่ละจ้ะใส่พริกหยวกลงไป ผู้ว่ากลืนมันสุกเขาก็ใส่พริกหยวกเนาะ พอดีมีพิเศษอย่างหนึ่งไปได้ใบไอเขาเอาหยังก่อน อ่าขึ้นฉ่ายมาจ้ะใส่ลงไปน้ำ จะได้หอม ลงไปเลยจ้ะ ขึ้นฉ่ายยังก็ใส่ไปแต่ว่าโหระพานี่บ่เอาเด้อจ้ะโหระพานี่ใส่อย่างหนึ่ง เพราะว่าจะให้กับข้าวเที่ยงให้แฟนให้กันนะจ้ะ ของ ของผู้ดีก็มีแค่นี้แหละผัดผัก ผัดกึนไก่ ของเราก็จะเฮ็ดไออาหารเที่ยง มื้อว่าสำหรับมื้ออื่นหรือว่าสำหรับจันทร์ถึงศุกร์ก็ จะเฮ็ดผัดขี้เมาจ้ะผัดขี้เมาเส้นก๋วยเตี๋ยว กะเส้นขี้เมาก็เตรียมไว้แล้วล่ะจ้ะแต่ว่าก็สิอาจจะบ่ถ่ายเบิ่งเนาะว่าบ่มีเวลาหลาย มื้อนี้ก็วันวันอาทิตย์จ้ะพอดีมันมีเกม เขาสิเบิ่งเกมก็ต้องไปนั่งเบิ่งเกมนำเพิ่นเนาะนี่จ้ะเส้นก๋วยเตี๋ยวแช่ไว้แล้ว ว่าจะเฮ็ดเที่ยวใหม่จ้ะ อันนี้เฮากับผัดอีกจ้ะ ขอโทษใส่น้ำด้วยจ้ะ ก็บ่บอกสูตรกันเนาะเพราะว่าบ่มีสูตรแล้วแต่ไผสิมักรสชาติใดก็แล้วแต่ทุกคนจะเฮ็ดเอา กะสุกแล้วจ้า ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามที่เบิ่งก็บ่มีหยังหลายล่ะว่า เฮ็ดอีหยังให้เบิ่งแหน่ก็ได้แค่เฮ็ดว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดหยังให้กินแหน่ แต่ละมื้อนี่มัน เดี๋ยวนี้ก็หาเวลาว่างก็ยากอยู่ แต่นี่แหละคันอยู่บ้านซื่อๆก็ต้องหาเฮ็ดแนวกินแนวอยู่แนวกิน ก็ไปเฮ็ดงานอยู่หม้องเฮ็ดงาน โอเคค่ะตอนนี้ก็ สุกแล้วจ้า เบิ่งกันต่อไปเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามกับบ่ว่ากันเนาะจ้าอาจจะถ่ายบ่ดีเว้าบ่ม่วน หรือว่ากล้องมันอาจจะถ่ายเร็วก็ ขอให้ทุกคนติชมมาได้เด้อจ้า อ่าจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่คันบ่มักก็ว่ากันไปเทื่อนึงเนาะ ก็ฝากก่อนฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้า สวัสดีจ้าที่เบิ่งขอบคุณจ้า